ระหว่างนวมยักษ์กับนวมหัวซอมบี้อ่ะเพื่อนเราหนีอีกแล้วมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้ยพอต่อยปุ๊บเพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้เลยอะดูดิฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในแมป Wacky Wizards นะคะก็มีน้องๆบางคนบอกว่า มีวัตถุดิบใหม่มานั่นคือ นวมนะคะนี่เป็นนวมชกมวยนะคะที่เราเห็นเป็นขาวๆใสๆตรงนี้นะคะพี่นิวยังหาวัตถุดิบไม่ได้ก็เลยเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาวัตถุดิบเป็นนวมชกมวยกันนะคะเดี๋ยวพี่นิวขอกินน้ำยากีบม้าเข้าไปก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าไม่กีบม้าดิกีบยีราฟนะคะเพื่อที่ว่าเรานะจะได้วิ่งไวๆนั่นเองนะคะทุกคนเราก็ดื่มไปก่อนนะฟืบเนี่ยค่ะเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะคะนี่ซึ่งตรงนี้เป็นตรงที่เราจะได้เป็นน้ำยาได้เป็นวัตถุดิบนวมชกมวยนะคะซึ่งเราเข้าไปไม่ได้อะเราต้อง ไปทำการผสมน้ำยาใหม่นะคะโดยการผสมพริกเข้าไปนะคะเดี๋ยวนะขอเคี่ยววัตถุดิบก่อนโอเค ผสมพริกเข้าไปนะคะให้เป็นน้ำยา พริกระเบิดนะคะทุกคนพอเราได้น้ำยาพริกมาแล้วนะคะเราก็ไปที่นู่นเลยค่ะปากถ้ำนะคะที่มันปิดอยู่นะ เดี๋ยวพี่นิวลองดูนะคะคลิกไปนี่มันก็จะละลายหายไปกับตานะทุกคนแล้วเรานะก็จะสามารถเข้าไปในถ้ำได้นะมาดูกันนะคะ ว้าวไปยังไงอ่ะอ๋อโดดไม่ได้เดี๋ยวนะเอาโดดได้นี่ว่า ปึ๊บอ่ะแล้วเราก็จะได้กุญแจมานะคะ กุญแจมาเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อแล้วเราเจอกับแม่มดกลินด้าอีกแล้วนะคะทุกคนเนี่ยกลินด้าบอกว่าในถ้ำนี้มีความลับนะคะเขาบอกว่าเราต้องกลายเป็นยักษ์นะคะเพื่อทำการย้ายกุญแจโอเคเรากลับไปที่หม้อชาบูนะคะเขาบอกว่าเราต้องทำการ กลายเป็นยักษ์หรือว่าร่างโตนะคะ อันเดียวพอไหมอันเดียวน่าจะพอนะคะโอเค ดื่มเข้าไปนะคะ นี่ค่ะเราก็จะ ตัวโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะพี่นิวก็วิ่งกลับมาที่ถ้ำแล้วแล้วไงต่ออ่ะกระโดดไปฟืบกระโดดได้ง่ายมากเลยนะเพราะเราตัวใหญ่นะคะแล้วไงคลิกกุญแจอ๋อนี่ไงถ้าเกิดเรากลายเป็นยักษ์เราจะหยิบกุญแจได้เพราะว่าเมื่อกี้กุญแจมันหนักไงมันใหญ่นะคะเราเลยล้มโอเคไขเข้าไปเลยนะคะโอเค แล้วไงอ่ะโอ้โห โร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 เข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะคะอยู่ตรงนู้นรู้สึกว่าเราต้องมาคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้นะเขาบอกว่ามันชื่อว่าเจ้า The Collector นะคะ เขาบอกว่า เราเนี่ยต้องทำการสร้างสะพานขึ้นมาเพื่อที่จะข้ามไปหาหุ่นยนต์ตัวสีเขียวตรงนู้นนะคะเขาบอกว่าคุณต้องหาน้ำยานะคะที่มี DNA นะคะของการสร้างสะพานโอเคนะคะ อะไรอ่ะโอเค teleport ไปที่หม้อชาบูก่อนนะคะเขาบอกว่าต้องสร้าง DNA ขึ้นมามันถึงจะมีสะพานโอเคต้องสร้าง DNA จากตัวเรานะคะ เอานางฟ้าเข้าไปนะทุกคนนะเอาเข้าไปสัก3ตัวนะคะทุกคนนี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะแล้วเราก็ทำการ ดื่มน้ำยานะคะฟืบแล้วเราก็ลงไปในหม้อเรานะคะ เพื่อให้มันมี DNA ของตัวเรานั่นเองนะทุกคนนะนี่เลยแล้วก็ในหม้อนี้นะคะก็จะมี DNA ของเรานะคะแล้วเราก็ไปหาไอ้เจ้าตัวนี้นะคะบอกว่านั่นเป็นน้ำยา DNA ของคุณหรือเปล่าแล้วก็บอกว่านี่แหละน้ำยาตัวนี้แหละโอเคแล้วก็กดไปอุ้ย สะพานมาเฉยโอเคค่ะเราสามารถมีสะพานแล้วก็ข้ามมาได้แล้วนะคะแล้วก็คุยกับเจ้าหุ่นยนต์นะคะมันบอก hello รู้สึกว่ามันจะเป็นหุ่นยนต์ต้นไม้ปะอารมณ์เหมือนต้นไม้หุ่นยนต์นะมันบอกว่าเธอเนี่ยเห็นกรินดาแล้วก็โอซิสแล้วใช่ไหม ก็เห็นนะแล้วก็ตอบว่าใช่ฉันเห็นแต่ฉันไม่รู้ว่าใครนะคะพูดความจริงนะคะอะไรประมาณนี้แล้วมันยังบอกว่า เราเนี่ยจะเลือกใครระหว่างพ่อมดกับแม่มดนะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทีหลังถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วพี่นิวขอเลือกเป็นพ่อมดแล้วกันนะคะเจ้าหุ่นยนต์ต้นไม้ก็บอกว่าว้าวสุดยอดเลยที่เธอเลือกสิ่งนั้นแล้วเจ้าหุ่นยนต์ก็บอกว่ารับของขวัญนี้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันอ่านเลยได้มาแล้วนะเป็นนวมนะคะอ๋อแสดงว่าเราตอบคำถามถูกใจเจ้าหุ่นยนต์ต้นไม้ใช่ไหมได้มาแบบงงๆนะคะกลับไปที่หม้อชาบูเรากันดีกว่าอุ้ยตอนนี้บอสมาอีกแล้วนะคะเนี่ย โอเคเราเอานะคะวัตถุดิบของเราชิ้นนี้นะคะใส่เข้าไปในหม้อเลยเพื่อเป็นการ drop วัตถุดิบนะคะแล้วเราก็นี่เลยจะได้นวมชกมวยมานะคะเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวัตถุดิบของเราที่เป็น boxing glove นะคะหรือว่านวมชกมวยนะคะเวลาเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยดื่มน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะคะมันจะเป็นยังไงทุกคนนะโอเคลองดื่มเข้าไปกันฟืบดื่มแล้วนะคะ อุ้ยอ๋อในมือเรามันก็จะกลายเป็นแบบใส่ที่อะไรนะใส่นวมชกมวยนะคะ ตัวนี้บอสนะคะตัวแตกไปแล้วนะทุกคนนะโอเคนี่ค่ะก็จะกลายเป็นว่าเราใส่นวมชกมวยนะอ๋อต่อยอุ้ยสามารถแบบต่อยกับเพื่อนได้นะแต่ว่าเพื่อนเรานั้นมีแบบว่านวมติดไฟนะคะทำให้เราตัวไหม้ได้โอเคเราจะไม่สู้นายนะคะเราขอโทษเอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านวมชกมวยของเรานะคะสามารถเข้ากับวัตถุดิบอะไรได้บ้างมาเลยอันดับแรกนะใส่นวมชกมวยไปนะคะไล่ลงมาแต่ท้ายโต๊ะเลยนะคะกับหมวกนักประดิษฐ์นะคะ ไม่เข้ากันนะคะไม่เข้าก็จะไม่ทำการผสมกันโอเคต่อไปนะคะเป็น เมล็ดพันธุ์นะคะ Magic Seed นะคะไปดูกัน ไม่เข้าเฮ้ยเดี๋ยวนะนวมชกมวยนี่คือแบบว่าไม่เข้ากับอะไรเลยเหรอโอเคต่อไปนวมชกมวยกับไข่น้ำแข็งนะคะ เฮ้ยเข้าเป็นไอกรูฟนะคะน่าจะเป็นนวมชกมวยน้ำแข็งป่ะลองกินดูนะคะฟืบ เป็นไงเอ๊ะเอ้ย มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มาเป็นแบบว่านวมชกมวยสีใสเหมือนน้ำแข็งเลยนะคะแสดงว่านวมชกมวยกับไข่น้ำแข็งเข้ากันนะคะอ่ะต่อไปนะคะนวมชกมวย กับนี่เลยน้ำยาพ่อมดนะคะน้ำยากระป๋องพ่อมด เป็นอะไรนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะไม่เข้ากันนะคะแต่ว่าก็ลองกินดูนะโอเคอยากรู้ว่าอยากรู้โอเคลองกินดูนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ว้าวทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะนั่นน่ะ <laughs> เฮ้ย เหมือนมันอะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะกลายเป็นว่า เป็นภาพแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นภาพสีที่มันไม่ใช่ RGB นะคะเป็นภาพสีที่มันดูแบบ งงงวยนะคะทุกคนนี่คือผลของการที่เราผสมน้ำยาเข้าไปเหรอ เดี๋ยวนะใช่เหรอใช่ทุกคนใช่พอพี่นิว reset ตัวเองนะคะหายไปแล้วนวมชกมวยกับเงิน Robux ไม่เข้ากันนะคะทุกคนต่อไปนะนวมชกมวย กับพริกดูนะคะกับพริกนะคะ เป็น Fire Group นะคะเป็นนวมชกมวยไฟเหมือนที่เราเห็นเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ไง เนี่ยเวลาไปต่อยเพื่อนนะคะตัวเพื่อนเรานะก็จะกลายเป็นไฟนะคะทุกคนเท่เหมือนกับว่านวมชกมวยเรานะคะมีออร่าเปล่งประกายเป็นไฟขึ้นมานวมชกมวยนี่ไม่ค่อยเข้ากับอะไรเลยอ่ะนวมชกมวยกับนกเข้ากันนะคะเป็นอะไรนะ Anti Gravity Glove นะคะ มาดูกันฟืบดื่มเข้าไปนะคะ เป็นไรอ่ะอุ้ย เป็นนวมชกมวยนวมชกมวยสีเหลืองนะคะทุกคนไหนลองไปชกเพื่อนเราสิชกชกเข้าไปชกเข้าไปชกหรือว่าต้องต่อยกับคนที่มีนวมด้วยกันอ๋อต้องต่อยกับคนที่ใส่นวมด้วยกันนะคะอุ้ยเนี่ยอ๋อเวลาเราโดนต่อยนะคะนี่ไง โอ้โหแสดงว่านวมของเรามีประสิทธิภาพมากนะคะต่อยเพื่อนเราเดทเลยนะทุกคนอ๋อโอเคเราต้องต่อยกับเพื่อนที่ใส่นวมด้วยกันนะถึงจะได้ผล นี่มาแล้วมาแล้วนะคะ มาเลยอุ้ยอ๋อนี่ไงถ้าเกิดเราต่อยเพื่อนปุ๊บเราก็จะวิ่งหนีนะคะแบบว่าเรากินพลังนกเข้าไปด้วยนะคะนี่ค่ะปุ๊บ นี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราไปไหนล่ะเอา เพื่อนเราหายไปไหนแล้วเดี๋ยวอ๋อนั่นไงตกลงมาตรงนี้นะคะโอ้โหแสดงว่านวมนี้เวลาชกใครนะคะมีประสิทธิภาพมากเลยนะเป็นการผสมระหว่างนวมชกมวยกับนกนะคะนวมชกมวยนะคะกับ ระเบิดนะระเบิดนะคะ เข้านะคะกลายเป็น exploding groove นะคะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นนวมชกมวยระเบิดเงี้ยเหรอเอาลองกินดูนะคะ เพื่อนอุ้ยเพื่อนเรามาแล้วโอ้นี่ไงเป็นนวมชกมวยระเบิดโอ้เฮ้ยเดี๋ยวค้างเลยเนี่ยโอ้โหตุ๊บตับเพื่อนเราก็มีนวมชกมวยระเบิดเหมือนกันนะคะเราก็มีนวมชกมวยระเบิดโอ้โหต่างคนต่างสู้กันมาสิเพื่อนเอามาสิเพื่อนมาสิเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเราเดทไปแล้วนะคะนู่นไงนี่ค่ะสภาพ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นนวมนะคะกับกีบเท้ายีราฟนะคะ ไม่เข้านะคะกับกีบเท้ายีราฟไม่เข้ากันนะทุกคนนะ ต่อไปนะคะเป็นนวมนะคะ เหลืออะไรนางฟ้านะคะ นางฟ้าทุกคนนะไม่เข้า นวมชกมวยกับนางฟ้าไม่เข้ากันนะคะ นวมชกมวยกับสมองนะคะเข้ากันไหมเข้ากันนะคะ เป็นอะไรเป็นซอมบี้กรฟนะคะเป็นนวมซอมบี้นะทุกคนนะ มาดูกัน โอ้ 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 กลายเป็นนวมสมองซอมบี้นะคะทุกคนเอาลองต่อยกับเพื่อนดูนะคะว่ายังไงนะคะเพื่อนเราได้นวมยักษ์มานะคะระหว่างนวมยักษ์กับนวมหัวซอมบี้ เพื่อนเราหนีอีกแล้ว นวมหัวซอมบี้อันไหนจะชนะรู้สึกว่ามาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยโอ้ยพอต่อยปุ๊บเพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้เลยอะดูดิฮะ พอเราเอานวมหัวสมองซอมบี้ต่อยเพื่อนนะคะ เพื่อนเรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วโอ้ my god <laughs> เพื่อนเราถึงกับไปกินน้ำยาชกมวยอีกรอบหนึ่งนะคะเฮ้ยทุกคนอย่างเจ๋งอ่ะ ต่อไปนะคะเป็น นวมชกมวยนะคะกับแซนด์วิชเน่านะคะอันสุดท้ายแล้วไม่เข้ากันนะคะกับแซนด์วิชเน่าไม่เข้ากันโอเค แต่ก็ลองดื่มดูนะคะก็น่าจะเป็นแบบว่าใส่นวมไปด้วยแล้วก็ตดไปด้วยนะคะคิดว่านั่นไงไม่ตดเลยอันนี้ขี้เลย <laughs> อึเลยนะคะจะบอกว่าการได้วัตถุดิบเป็นนวมชกมวยมาไม่ได้ยากมากนะทุกคนนะก็ทำได้ง่ายๆเลยกับ quest หานวมชกมวยนั่นเองนะคะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสนุกมากเลยนะคะกับการอัปเดต Wacky Wizards ในครั้งนี้นะทุกคนถ้าเกิดใครอยากมาอัปเดตนะคะนี่เป็นนวมชกมวยนะคะก็เข้ามาเล่นกันได้เลยนะทุกคนนะรู้สึกว่าแบบนี้จะมีการอัปเดตเรื่อยๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆเอาแหละรู้สึกว่าตั้งแต่เราทดลองมา เราชอบ นวมซอมบี้มากที่สุดนะคะนวมหัวสมองซอมบี้นะคะเราก็ต้องทำการดื่มมันเข้าไปเพราะคิดว่านวมนี้นะคะแข็งแกร่งมากๆเลยนะทุกคนเราต้องต่อสู้กับคนที่มีนวมด้วยกันนะคะเนี่ยอย่างเราไปต่อยคนนี้เห็นไหม ไม่ได้นะทุกคนนะไม่มีใครมาสู้กับเราเลยไม่เป็นไรเดินโชว์สวยๆก็ได้